ทำไมต้องเป็นกลิ่น honey lemon bingsu ใครชอบกิน
มันก็เหมือนความรัก ซึ่งไม่เกี่ยวกันเลยแต่ว่าพยายามแทรกเฉยๆไม่ก็เราตั้งใจเลือกเพราะเรารู้สึกว่าจริง ๆ แล้วมันเราอยากได้กลิ่นที่มีความใหม่ด้วย แล้วก็มีความแบบคือจริง ๆ แบบอยากให้ความรู้สึกใหม่กับตัว lip ของเราด้วยความเย็นอะไรเงี้ยเราเลยพยายามหากลิ่นที่มันน่าจะไปกันได้ทั้งหมด มีทั้งความหอมด้วยมีทั้งความเย็นด้วยอะไรเงี้ยครับผมก็เลยตั้งใจเลือกเป็น honey lemon bingsu มาครับ
เมลอนบิงซู
เมลอนเมลอนเมื่อกี้ผมก็โดนไปแล้วรอบหนึ่ง
เมลอนเมลอน honey เมื่อกี้เลมอนใช่ไหม honey เมลอนเม
เมลอนเมลอน
นี่เมลอน
ลอนบิงซู
ใกล้กันนะมันใกล้กัน
มันใกล้กันแต่มันไม่เหมือนกันนะ ใช่ไหม หมุนตัวที
เดี๋ยวโต๊ะ
อยากรู้ว่าใช้เวลาผลิตนานไหมแบบ
ครับ
ตัว lip mask ใช่ไหมครับผมของกลิ่น
ครับ
strawberry biscuit แล้วก็อีกกลิ่นหนึงก็คือ burnt caramel ครับผม
Burnt Caramel แล้วก็
ซึ่งเราก็แต่งตัวมาเป็นแบบว่า อันนี้ก็เป็น strawberry biscuit
อันนี้ก็เป็น Burnt Caramel อ่ะแล้วเราจะมีอะไรอีกนะอีกสองตัวที่ของอันก่อน
ยังบอกไม่ได้ แต่hint hint แล้วกัน hint hint
ของอันก่อนเราก็ยังมีของอันก่อน
ขออ๋อโทษ หนูก็อันใหม่ ของอันก่อนเรามีนี่ด้วยเรามีตัวเป็น lip serum นะครับผมเป็นหลอดบีบนะครับ
ครับ
แล้วก็เป็นตัว lip glow ด้วยที่เป็นแบบแท่งครับ
Lip Glow อ่ะสำหรับของใหม่ ของเก่าก็ดีแล้วก็ ผ่านพ้นไป บางตัวที่ดีก็ยังอยู่อย่างเช่น
มีใครใช้ไหมเนี่ย
ยกมือยกมือสูงสูงยกมือสูงสูง
คนไหนไม่ใช้ คนไหนไม่ใช้ อ้าว
อ้าวยกมือ
อ้าว อ้าว
พี่กาดรวบเลยครับ เราเล่นเราเล่น
ไม่ ถ้ายังไม่ใช้ไม่เป็นไร ไปซื้อได้เลยตรงนู้นนะ
เพราะอะไรเพราะมีโปรโมชั่นซื้อ 3 ชิ้นลด 5% แถมร่มด้วย
มีแถมกระจกด้วย
มีกระจกด้วย
มีกระจกด้วย
ไม่แต่ว่าทางทีมงานกระซิบมาว่ากระจกใกล้หมดแล้ว
เอ้ย
เออ
ก็เลยไม่ยอมบอก
ก็เผื่อหมดไปแล้วไงผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน
อ๋อ
ได้ครับผม
สั่งทำใหม่เลย
สั่งทำไมเลย เดี๋ยวซื้อโรงงานเลย
อันนี้พูดจริงนะผมบอกเลยจากประสบการณ์ดูจะพูดจริง
กลับมาที่เรื่อง Product ใหม่ก็ที่นี่มีแต่คนดี ทุกอย่างดีไปหมดเลย ใช่ แหมส่งยากเลยเนี่ยเกือบไม่ทัน ก็อย่าง lip glow เนาะก็ จากที่เรามีอยู่แล้วเราก็ ไม่รู้ว่าจะมีอีกหรือเปล่าไม่รู้ว่าจะปรับสูตรปรับ packaging ใหม่ปรับกลิ่นใหม่หรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่รู้ว่าจะมีอีกตัวหนึ่งหรือเปล่าเป็นแบบ
เป็นแบบจิ้มจิ้มจุ่มจุ่มอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ไม่ได้บอกนะครับอันนี้ไม่ได้บอกเขาไม่ให้บอก
อ๋อเขาไม่ให้บอก
ก็แค่ไม่รู้เฉยๆว่ามันจะมี lip glow packaging ใหม่กับลิปจิ้มจุ่มที่จะออกมาใหม่หรือเปล่า อันนี้ไม่รู้จริง
ยังไม่รู้ยังไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อ แต่รู้ว่าถ้า lip glow ออกใหม่เนี่ย packaging สวยมากต้องสวยมาก ใช่อันนี้ผมไม่ได้พูดนะ
แล้วได้ลองหรือยัง
ผมเปล่านะเนี่ย
ได้ลองยังเนี่ยได้ลองยัง
ลองแล้วก็ดีเอ้ยอะไรเนี่ย ตื่นขอโทษทีอาจจะมี อาจจะไม่มีก็ได้นะ แต่คิดว่ามีแหละ
อยากให้มีบ้างอ่ะ
รออีกนานไหม
แบบรู้เรื่องปากอะไรเงี้ย
อ๋อ ก็เขาเป็นคนชอบลองชอบแบบ test อันนั้นอันนี้เวลาเขาเจอของใหม่ๆแล้วพีพีจะเป็นคนที่โยนไอเดียแบบตลอดว่าเฮ้ยลองอันนั้นไหมลองไปแบบหาข้อมูลเกี่ยวกับอันนั้นอันนี้อะไรเงี้ยเขาจะแบบมีความรู้เรื่องอะไรแบบนี้เยอะครับ อะไรนะฮะ
แล้วปากพีพีน่าจุ๊บไหม
เดี๋ยวเอาไม้ให้พี่เขาหน่อยแล้วเดี๋ยวพี่มายืนถามกันเลย ฟังพี่เหรอ ก่อนหน้านี้ก็เฉยๆแต่ว่าพอใช้ Caremate ก็น่าจุ๊บเลยฮะ
แล้วได้ใจหรือยัง
ฮะ
ใจหรือยัง
ใช้ตลอด
โกหกนะเนี่ย
ไม่เชื่อเปิดในกระเป๋ามีเลย
เฮ้ย
อะไรนะฮะ ฮะ อ่ะต้องถามพีพี
ปากอะไรนะปากบิวกิ้นน่าจุ๊บไหม ก็เคยจุ๊บในซีรีส์ไปแล้ว ได้ไหมได้ไหม ไม่ได้
อะไรนะครับอะไร
อะไรนะ อะไรนะ อะไรนะไม่ได้ยินเลย พิเศษตลอดเวลา
จริงไม่จริงจริงไม่จริง
เออ อ่ะจริงจริงจริง อ่ะก็จริงๆแล้วถ้าเรามีชีวิตที่ดีมีช่วงเวลาที่ดีในแบบเรามันก็เป็นช่วงเวลาที่มันพิเศษอยู่ตลอดเวลา ใช่ไหมเนี่ยเราก็มีช่วงเวลาพิเศษกันอยู่เลยเนี่ยตอนนี้ใช่ไหม
อยู่แล้วเพราะว่าจริงๆแล้วทุกๆคนเหมือนเป็นคนพิเศษของเรา
เออ ใช่
เอามาแล้วทีมงานส่งมาแล้วครับ
มาจริงๆหรอ
ส่งมาจริงๆอันนี้คิด
ส่งมาสิ
อ่า
ว่าตอนแรกก็คิดว่าจะไม่ส่งมานะเนี่ย
เราก็ปาด เธอต้องปาดเบาๆเธอต้องปาดเบาๆทาไปถึงหนวดแล้วเนี่ย
ฮะ
ทาไปถึงหนวดแล้ว
อ่ะเสร็จแล้ว อุ้ยชุ่มฉ่ำเลยอ่ะ อ่ะก็ชุ่มฉ่ำไงชุ่มชื้นเลย โห รู้สึกปากสุขภาพดีก็มาทันตาเห็นเลย
อันนี้น่าจะเป็นแบบคางสุขภาพดีด้วยเพราะว่าทาไปถึงคางแล้ว
เออเหรอ อ่ะเหรอ แหมเวอร์ไปคุณพี่ เวอร์จริงเลย
แซวเก่งกันนะเราเนี่ยฮะแซวเก่งกันนะ
อ๋อ
อ่ะรีวิวรีวิว Burnt Caramel เป็นไงครับ
รีวิวรีวิวหน่อย
รีวิวรีวิว
รีวิวรีวิว ก็ ทาแล้วเรารู้สึกว่า มันแบบมันสบายปากเนาะอันนี้กลิ่น Burnt Caramel ค่อนข้างคุ้นเคยอยู่แล้วเพราะว่าใช้อยู่แล้วใช้อยู่เป็นประจำแล้วก็ใช้อยู่ตลอดทุกครั้งก่อนนอนแล้วก็ระหว่างวันเฮ้ยโอ้โหดูดีขึ้นมาเยอะเลยเนี่ย
ยังทาไม่เสร็จเลย
อ๋อ
ยังทาไม่เสร็จเลย
อ๋อ
พี่ชอบตัวนี้มาก
พี่ชอบไหนพี่ก็ชอบอันนั้นเหมือนกันแหละ
เอ๊ะ
เอ้ย แล้วถ้าพี่ชอบใครพี่จะชอบคนนั้นบ้าง
พี่ไม่กล้า
เอ้ย
พี่ไม่กล้า
พีพีทาแล้วเป็นยังไงพีพีกินใหม่กินใหม่รีวิวหน่อย
กลิ่นใหม่นะครับผมก็จะให้ความหอมของแบบว่า honey melon
ครับ
แต่ว่าก็จะมีความเย็นในแบบฉบับแบบบิงซูด้วยมันจะมีความเย็นจริงๆมันจะมีความแบบว่าความรู้สึกแบบเย็นๆริมฝีปากนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ไม่เย็นมากนะครับแต่ว่า
ครับ หนาวไหมหนาวไหม
หนาวมากต้องการคนกอด
เดี๋ยว งงนิดนึงทาปากทำไมไปหนาวตัว
มันเย็นไงคุณ
อ๋อมันเย็นมัน
มันเย็นมัน
มันเป็นบิงซู
เย็น
เย็นพอมันเย็นมันแบบเราก็รู้สึกแบบมันหนาวมันก็หนาวใจ
อ่ะเนี่ยถ้าไม่เชื่อพี่จูทาแล้วหนาวเลย
ได้ได้ได้เร็วทานเร็วทานเร็วเร็ว
ทาแล้ว
ไม่ใช่ recap แบบนั้น
อ๋อ
แต่เดี๋ยวลองเล่นดูก่อนเผื่อสนุก
เนี่ย
เริ่มใหม่เริ่มใหม่
พอลองเล่น
พอเราไม่ใช่พอเราขาดอย่างเงี้ยตายไปแล้วครึ่งขา
ดูก่อน โอเคขอโทษ
เออ
เริ่มอยู่ว่า
ยังไง
ตื่นมา แล้วแบบรู้สึกปากแห้งมาก
เฮ้ย ทำไงอ่ะ
แล้วรู้สึกหนาวใจด้วย
เอ้ย
ก็เลยแบบหยิบแบบฮันนี่เมลอนบิงซู ขึ้นมาทานิดหน่อย
นิดเดียวเองเหรอ
มีคนบอกว่าน่าจุ๊บ
เออ
ได้ไหมได้ไหมได้ไหม
แต่ถ้าจะดีกว่านั้น ก่อนทาฮันนี่เมลอนบิงซูต้องปาดด้วยลิปเซรั่มก่อน อ้าวเบาเฉยเลยว่ะ
ปัดยังไงปัดยังไง จุ๊บยังไงจุ๊บยังไง ปวดอื้อยังไงปวดอื้อ
โอ้ย
ปวดท้อง
โอ้ย
ปวดหัว
โอ้ย
อ้วก
เออ อะไรเนี่ย
ก็สนุกดีเหมือนกันนะดูไปดูมาก็สนุกดีเหมือนกัน
เออ นั่นดิอะไรเนี่ยส่งอะไรมาก็เล่นหมดเลย อะไรนะครับ เก่งมากขอบคุณครับ หล่อมาก อันนี้ทราบดี รอเล่นรอเล่นรอเล่นนะ
ฝากผลิตภัณฑ์หน่อยฝากผลิตภัณฑ์หน่อย พี่ไม่รู้พี่ไม่รู้เรื่องพี่แบบ
ที่ อ๋อที่นี่บูธนี้เลย
ไม่เห็น
อ่า ใช่แล้วก็อ่ะขอโทษครับ
ก็ นั่นแหละครับ อย่างที่ทุกคนเขาบีบมา สามารถซื้อได้ที่บูธนี้ที่ M Choice 2022 นะครับแล้วก็ทาง
ครับ
Lazada แล้วก็ทาง Shopee ด้วย
อุ้ยอุดหู
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
อ๋อโอเคโอเค
ฝากช่องทางโซเชียลมีเดียของทาง caremate ด้วย
ครับ
ครับผมก็ติดตามโซเชียลมีเดียของทาง caremate ด้วยนะครับที่ Facebook Twitter แล้วก็ Instagram ของทาง caremate นะครับ
ครับผมแล้วก็ เราไม่หยุดแค่นี้นะครับอย่างที่บอกว่า เราก็ยังมี ขอโทษเราก็อาจจะยังมีผลิตภัณฑ์ใหม่ ไม่ว่าอาจจะเป็นเรื่องขอโทษ
แง่ๆเลย
เออ แง่ๆเลย
ครับผมก็ยังไงก็ฝากผลิตภัณฑ์ caremate ทั้งหมดไว้ด้วยนะครับผมทวนอีกทีว่ามีอะไรบ้าง
มี แคเมด
เป็นไงอ่ะเป็นไงเป็นไง เป็นไงเป็นไง ร้องหนึ่งท่อนร้องหนึ่งท่อน
อะไรนะ อะไรนะ อ๋อ ใช่ไม่เสียค่าลิขสิทธิ์ด้วย
หนึ่งท่อนหนึ่งท่อนได้ไหม
ต้องให้มีร้องด้วย
จำเนื้อไม่ได้จริงๆขึ้นมาให้หน่อยขึ้นมาให้ก่อนขึ้นมาก่อน
ฉันชอบตัวเวลาที่อยู่กับเธอ
ชอบที่ฉันเป็นตอนอยู่กับเธอ
อ่ะจบเลยหน่อย
ที่ดีกว่าเดิม
อย่าเลยก็ลองด้วยกันไปเลยสองคนดีไหมอย่าเลยเนาะ
โอ้โห โห พี่เลย
นิดๆหน่อยๆนิดๆหน่อยๆ
ให้ร้องสองคนพร้อมกัน
แค่นี้ทำไม่ได้พี่หายไปไหนแล้วอ๋อ อ๋อ
ไปแล้วนะ ต้องไปแล้วนะ อยู่ก่อนเหรอ
อยู่ก่อนให้ทำอะไรอ่ะ
มีอะไรมาแลกมีอะไรมาแลก
อะไรนะ ซื้อแคเมดซื้อยัง ไหนขอดูหน่อย อะไรนะ ยังไม่ได้ไปรับอ๋อฝากไว้ก่อนเหรอ
ยังไม่ได้ไปรับยังไม่ได้ไปรับ
ฝากไว้ก่อนนะแหม
เอาโอเค ก่อนที่เราจะจากกันไปในวันนี้อยากให้พีพีบิวกิ้นเนี่ยถ่ายรูปรวมกับทุกคนสักนิดหนึ่ง
ครับ ได้เลย
ได้ครับ
อ่ะเชิญทางด้านหน้าเลยครับผม
แท็กแคเมดครับ
อันต่อไปอันต่อไป
อ๋อแฮชแท็ก
เมลอนบิง
เมลอนบิงซู
ซู lip mask
lip mask เฮ้ยรู้ไม่ต้องบอกหรอกแหม
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
อันสุดท้ายอันสุดท้ายอันสุดท้ายแฮชแท็กอะไร
แฮชแท็ก M Choice 2022 ครับ
ครับผม ไปแล้วนะ ขอบคุณนะคร
ขัอบคุณครับ
บ